อ่าสวัสดีฮะ ก็อันนี้มาสเตอร์ชิพนะฮะเขาไม่มีอะไรมาก อยากฝากถึงแอดมินหน่อย อ่าแอดมินฮะ อยากเปิดเซิร์ฟดีๆ หรือว่าอยากเปิดเซิร์ฟเน่าๆ ก็ขอให้แอดมินคิดดีๆนะครับ เพราะตอนเนี้ยสิ่งที่ผมคิดนะหนึ่งพันแผลก็พันไม่ได้ ทำแผลก็ทำไม่ได้ เป็นไงล่ะเท่าที่เห็นตามรูปตามคลิป ตามเสียง เนี่ยเหรอ เซิร์ฟไทย เย่ ผมให้ศูนย์อะ ไม่ผ่าน รู้ไหมเพราะอะไร เพราะจิตวิญญาณของแอดมินอะ มันยังไม่เต็มที่ ถึงแอดมินจะเปิดอะไรทุกอย่าง แต่ผมเชื่อว่าแอดมินยังมี ความ ลับ อยู่ในใจหรือความลับอ่า เรื่องการทำเซิร์ฟด้วยความเต็มใจ แล้วอย่างหนึ่งที่ผมจะฝากก็คือช่วยประกาศบ่อยๆหน่อยนะ ตอนเวลาเซิร์ฟมีปัญหา และ ไม่จำเป็นต้องบอกไปซะทุกอย่าง เพราะไม่งั้นคนมันจะหูเบา ถ้าบอกไปซะหูเบาอ่ะเป็นไงล่ะ มันก็หาวิธีทางละ เซิร์ฟเน่าปุ๊บเฮ้ย เจ็ดเคกูต้องหาโปรให้ได้ กูต้องหาโปรมาแฮกเซิร์ฟนี้ กูต้องรวย กูต้องเจ๋ง กูต้องแน่ เป็นไงล่ะสุดท้าย ดูผมดิ เนี่ยเหรอ Dayz in ไทย ผมไม่อยากพูดคำเนี้ย คนไทยเขาพูดกันทุกคน เนี่ยเหรอประเทศไทย เนี่ยเหรอเกมไทย เขาพูดกันเงี้ย ผมอยากให้มินคิด คิดหน่อย เป็นไปได้อะเปิดเซิร์ฟแท้จบ เบ็ดเสร็จ แค่นั้นแหละ คิดเอา อยากทำอะไรก็คิดเอา แต่ขอให้คิดให้ดี และเป็นการตัดสินใจของทีมคุณด้วย ทีมงานคุณมีตั้งสี่ห้าคน แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งอะทีมงานรอยสักอะ ขอให้คิดให้ดีนะ เซิร์ฟเน่าอะไรมา เพราะคุณนะ แอดมิน ลงทุนไปหลายบาทละเพราะอะไร คิดสมัย แค่นี้แหละ จบ